โอเคครับอยู่กับผมนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น
โอเคครับ
แปงชุบไข่แพ้ก็จะเติมอะไรก็ได้สองอย่างนะครับมาน้อย
เอามา
หยิบเอาสองเปล่าเปล่า สองเปล่าเปล่า
มาสองเป้า
มา จุ่มเอาดิเอาไปอันนี้ดิจุ่มจุ่มแชะมา
หนึ่ง อ่ะ
จุ่มจุ่มแชะ
จุ่มจุ่มแชะ
อีกเปล่าหนึ่งอีกเปล่าหนึ่ง มา
จุ่มจุ่มแชะ
จุ่มจุ่มแชะ เติมได้ยังกันมา
แต่ไม่กันแต่พี่ใช่ไหม เอาแบบของอร่อยอร่อย อร่อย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 
มาดูใกล้ถ่ายไกลๆถ่ายไกล
อร่อยอร่อย อร่อย ไม่มีสปอนเซอร์อร่อยอร่อย
ใส่มาใส่มา เฮ้ยมึงแอบแดกเหรอเฮ้ย
เอ้าสกมง
เร็วมึงใส่ดิ
อร่อยอร่อยอร่อยนิดเดียวพอไม่ได้ไม่ได้ห้ามดูฉลาก
โอ้โห ไอ ถ้าแพ้รอบหนึ่งก็ต้องคนแล้วก็ต้อง แดกทีหนึ่งกินทีหนึ่ง
ร่อยร่อย ร่อยร่อย
หวานเจี๊ยบมาอีกทีมาไปมา
ร่อย กี่เป้า
สองเหมือนเดิม จุ่มจุ่มแทะ
จุ่มจุ่ม อ่าร่อยร่อย
ไอ้เราอีกแล้วมา จุ่มจุ่มแทะ
ร่อย
จุ่มจุ่มแทะ ดูให้ชัดดูให้ชัดนะดูให้ชัด
ร่อย
นี
ร่อย่ ร่อย
น้องๆก็หนูดูนะครับเป่าแพ้ก็โดนอย่างเงี้ยแหละ
คน ร่อย การกินเนี่ยถ้ามันจะให้อร่อยมันต้องกินทุกอย่าง
หวานเจี๊ยบเลย
ต้องกินทุกอย่าง
กินให้ดูดิกินให้คนดูดิ ให้คนดู เร็วคนดูเขาอยากดูเร็วกินเร็ว กินเร็ว คำนึง
คำโตๆนะทุกคน
เอาไป เก่ง เก่งเวอร์เก่งเวอร์
โอ้ย
มาไอ้ทีหนึ่งมาเป้ามา มา
มีน้ำไหม
จุ่มไป จุ่มไป ไอ้เหี้ยมาดิมา จุ่มจุ่มแจ๊ะ จุ่มจุ่มแจ๊ะอ่ะไอ้ครับจุ่มจุ่มแจ๊ะอ่ะจุ่มจุ่มแจ๊ะจุ่มจุ่มแจ๊ะอ้าวไอ้น้ำใจมาอย่างเงี้ยเลย
อะไรนะ
อย่างเงี้ยเลย
หวานแล้วก็ต้องเผ็ด มันเป็นของคู่กัน
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวโรยให้ด้วย
เฮ้ยมึงเยอะกว่ากูนะ
มันก็พอๆกันแหละ
โอ้โห
ร้อยร้อย ร้อย
ดูทุกคนเนี่ยดูมันเล่นผมนะดูดิ
เออคำใหญ่ๆร้อยร้อย
คำได้นะคำได้นะกูไม่โกงนะดูดิ ดูผมด้วยเป็นตัวอย่างนะ มา
น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะ
มา
มา
ไม่มีไอเทมน้ำใช่ไหม
อีกเป้า
มาอีกเป้าหนึ่ง
จุ่มจุ่มแชะจุ่มจุ่มแชะจุ่มจุ่มแชะ
เอา เฮ้ยเอาไม่
เอาไป
มึงโกงไปสัตว์เอ้ยมึงโกงว่ะเอาไม่ ก็ทีกันมา ทุกคนดูนะครับน้องๆดูตัวอย่าง
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
มันห้ามทำตามนะครับมันไม่ดีครับเพราะมันเผ็ดมากๆเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปหมดแล้วนะเนี่ยผมเนี่ยไปหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวเขาดูรอบหน้านะผมจะเปิดฝาเนี่ยหยอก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 แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่ะ ยอม กินเลย คนก่อน
คนในเข้ากัน เผ็ดแล้วก็มาเค็ม
ไกลๆดูไกลๆถ่ายไกลๆดูไกลๆดูปาก เป็นไง เป็นไง โอมามิไหม
เฮ้ยไม่เผ็ดป่ะ ไม่เผ็ดไปแล้วเค็ม
ไม่เค็ม
เค็ม
เค็มเหรอ
ไม่เผ็ดแล้ว
โอ้โหยังเหี้ยเลย มาอีกทีมา แชะ เฮ้ยอย่าโกงเฮ้ยมาอีกรอบมึงมา จุ่มจุ่มแชะจุ่มจุ่มแชะ จุ่มจุ่มแชะ อีกแล้ว ทุกน้องๆหนูๆดูนะครับ อะไรดีนะจะหอยจะเค็มหรือจะเผ็ดเหมือนเดิม
Okay.
ไม่เอาดิมันอยู่ที่ผมเลือก โอ้ยเหี้ยเผ็ดที่ผ่าน เผ็ดว่ะ เดี๋ยวพี่ขอหอยก่อนแล้วกันนะ
หอย
ไม่เอาดิ เอานี้กันนะ
เดี๋ยว เมื่อกี้นี้มันมีรอยบีบไม่ใช่เหรอ
อ่ะ อ่ะ
ดำทำมินเลย
อ่ะคนมึงลองกิน มึงเล่นกับกูเยอะน้อย มึงใส่พริกเยอะว่าพริกที่มึงใส่ให้กูอีก
คักคัก คักคัก
โอ้ย
เป็นหอ
ฮะไหวปะ น้องๆน้องๆหนูก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับถ้าแพ้บ่อยก็เป็นอย่างเงี้ย พวกกล้าๆก็ต้องควรกินนะครับ
นี่แหละก็อ่านหมดเลย
อ่ะอย่าเพิ่งเป่าก่อนไอ้เหี้ยรอยแดกมึงอ่ะมา เกมสุดท้ายไหม เกมสุดท้ายใช่ไหม
มา
มา จุ่มจุ่มแชะมาจุ่ม เฮ้ยมึงโกงป่ะมึงงอกขาป่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่
งอกขาป่ะ
งึกงึกงักงัก
เอาไหมป่ะ
อ่ะไม่
เอามาเอาไหมส่องฟ้าเหมือนเดิมนะหามาจุ่มจุ่มแชะจุ่มจุ่มแชะเอาอีกทีจุ่มจุ่มแชะ เสมอเสมออยู่ จุ่มจุ่มแชะ มึงใส่อีกทีไง โอเคงั้นทุกคนก็ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับ ผมว่าจะไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ โอเค